เชิญท่านพลตำรวจตรีรมสิทธิ์ วิริยสรรครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ขออภัยครับช้าไปนิดนึง ไม่อยู่อีก รู้สึกไม่ไม่เป็นใจครับ ก็อย่างนี้ครับขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานนะครับ เมื่อสักครู่ได้ฟัง ทางผู้แทนของสำนักงานปปส.ได้ รายงานแล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจนะครับ ยิ่งได้ดูข้อมูลเกี่ยวกับ สถิติผู้ต้องขังในเรือนจำณเวลานี้ นะครับข้อมูลณวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดเนี่ยมีผู้ต้องขังในเรือนจำทั้งสิ้น สองแสนสามพัน กว่าคน คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ต้องขังทั้งประเทศ ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นว่าการปราบปราม ดูเหมือนจะได้ผลดีมาก นะครับ แต่เมื่อลองเจาะลึกลงไปจริงๆแล้ว เท่าที่ได้คุยกับ ผู้บังคับใช้กฎหมายหลายๆท่าน ตัวเลข สองแสน กว่าคนในเรือนจำ ส่วนใหญ่จะเป็นรายเล็กรายย่อย ยังไม่สามารถสืบสามสืบสาวถึงตัวการใหญ่ได้เลยนะครับ ตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงมากว่า มาตรการในการป้องกันปราบปรามของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะปปส.นะครับทุกหน่วยตอนนี้มีเยอะมากมายในประเทศไทย ยังไม่สามารถเท่าทันนะครับ ยังตาม คนร้ายไม่ทัน ยังไม่สามารถที่จะขุดลากถอนโคนผู้ค้ายาเสพติดได้นะครับ ตัวเลขที่น่าเป็นห่วงที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานให้ทราบอีกตัวเลขหนึ่งก็คือว่า เป็นข้อมูลจากบสต.นะครับณเวลานี้ ผู้เสพยาในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณห้าล้านสองแสนคนโดยโดยประมาณ ในแต่ละปีจะมีลูกหลานไทย เสพยาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละหนึ่งล้านคน เลขกลมๆนะครับปีละหนึ่งล้านคนในจำนวนหนึ่งล้านคน จะมีผู้เสพยาที่มีอาการทางจิตเพิ่มขึ้นปีละสี่แสนคน อันนี้คือตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากนะครับ ตัวเลขอีกอันหนึ่งที่น่าจะนำมาเรียนให้ท่านประธานและก็ทุกท่านได้ทราบก็คือว่าในวันนี้เนี่ยถ้าลองไปถามตำรวจชั้นผู้น้อยที่อยู่ตามสถานีตำรวจ ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ทุกผัด จะมีการเข้าไประงับเหตุ ผู้มีอาการทางจิตคลั่งอาละวาดทุกผลัดเฉลี่ยวันหนึ่งเขาจะมีสามผลัดก็ทุกผลัด ลองดูนะฮะว่าทุกโรงพักตอนนี้มี ในประเทศไทยมีกี่สถานีตำรวจ ที่พูดนี่คือ สถานีใหญ่ๆในเมืองหลวงนะครับที่เจอเหตุแบบนี้ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า ถ้า สถานการณ์ในการป้องกันปัญหายาเสพติดของประเทศไทยยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย ผมว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลปกป้องลูกหลานเราได้ นะครับประเทศไทยเราในอนาคตไม่ทราบจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะเรื่องนี้คือความมั่นคงของชาตินะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็อยากจะ กราบเรียนท่านประธานไปยังปปส.และหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อเป็นข้อมูลนะครับในต่อไปนี้ คงจะต้องมีมาตรการที่ เข้มข้นรัดกุม นะครับมีการประกาศสงครามมาหลายรอบมีการ ประกาศว่าเป็นวาระแห่งชาติมาหลายรอบแต่ มันก็ยังรุนแรงสาหัสสากรรจ์แบบนี้นะครับก็คงจะต้องมีมาตรการที่ แบบใหม่ๆที่หลายๆท่านนำเสนอไปนะครับเพื่อลูกหลานเพื่อประเทศชาติเพื่อความความมั่นคงชาติ สืบไปนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ